มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง สอนมาใหม่ๆแล้วมาล้างใส่ซ้ำ นี่ ปั้นเข้าไป แก้วน้ำไม่สุ่ม ผักซี จังเบิง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวโดลิกสารแหน่บ่าวแอปากกว้างสิพาพี่น้องไปจับปลาเนาะ
บอกแอเชียเซ
สิฮู้ว่า สิได้เท่าไหร่ไปเอาส่วนแน่ โอเค
บ่ได้สนของแบกวะ
บ่ได้ส่วน
เป็นกินเหล้าแล้วกันอยู่บ่ สบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ ตอนนี้นายช่างกำลังติดตั้งเครื่องกรองน้ำเอ้ยเครื่องดูด ต้อยกำลังเอามา
โอ้ยบ่ได้งมดอก มันอยู่ป่าเขาเป็นป่ายัง
จำพร้อมแล้วจำพร้อมแล้วแห เบิ่งนางงามโคกระโดนมาจับปลาพี่น้องใส่แว่น กันละอุกน้ำตู่เด้ มาตากแดดหมวกก็บ่ใส่ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
ใส่
ได้บ่ป้าน
ได้กุ้ง
ได้กุ้ง
กุ้งแล้วก็หลาย
เอาได้เอาได้นี่ได้
โอ้ มึงยังจับบ่ได้ตัวนี้แม่งกูสิหัวคน
หากินง่ายขนาดเนาะ
เด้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 พวกอะไรก็ลุ้นมือ
มึงมึงสิหากินบ่สิบ่บ่เอา
ว้าวได้หลายปะโอ้สิหากินพอสำนีบ่สิเอาลูกเอาเมีย
กูจะหากินสำนีบ่พออ้าว
เดี๋ยวได้สิเลี้ยงเขากลุ่มปะนี่
มันต้องคิดอะไรไป เอ็นจะ
มีมาซ่อมซ่อมบีบเนาะเปลี่ยน
เปลี่ยน
กูขึ้นเปลี่ยน
โอ้ยออกเลย เอาตัวนี้ก่อน
ปะโคไปนะฮะ พักขอจะโตแล้วใครว่าเนาะ
เอาไม่พอแล้ว
นี่ด้วยใช่เดี๋ยวปะโคใหญ่เลย
เรามาพิสูจน์เลย
บ่แม่นบ่แม่นลูก ปลาคอน้อย
ได้รอด เอาป้าอันนี้ก็น่า
มาด้วยความ พากันเก็บก่อน เอ๊
ไป
เจ้ายาโชลินลีลาไล่ใด
ตัวประคออยู่เลย
ไปนี่เว้ย
เก็บได้บ่
ใส่ก็มีวะเนี่ย
เออตัวนี้ไข่ฟ้าเต็มหมดดิ
โอ
กูนะอยู่บางแหงลายหุ่น
้ยบ่โซ่ซ้อนก็ได้นะ ลูกเคย ให้แบงเบิ่งคนน่ะมีจักตุนะทหารนะ
ใช่
มีจักตุ
แบ่งกันเนาะ
เออแบ่งกันได้
มันได้คือเก่าไหมเอ้ยมาซาบ่ได้เลย
เราจะชอบ
ตัวซิวคือกันวะ
เก็บก่อนไหน
แม่ เอาไปถอกใส่ตัวนะ ถอกใส่กระพุ้ยตัวปลาใหญ่
อีทางเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนสิห้อมก้นน่ะ นับแต่เกิดมา
ถอกรถปลาใหญ่
แม่แน่ไปไงบ่ บ่แม่น ไปไหม
มีเนาะประเดี๋ยวเนาะ
ปลาเต้นปลาเต้นพี่น้อง
แกไม่จบ
เมนูปลาเต้นกุ้งเต้นโอ้
เจ้าหน่อยจบ
แซ่บแซ่บเอาขึ้นจากหนองเลยครับพี่น้อง
เออเราข้าว
เอาขึ้นจากหนองแล้วแก้มเหล่าขาว
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอด มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เจ้าจ้าค่ะค่ะค่ะ
ไปจ่อยบ่เจ้า ฮะ จ้างเขาคือใส่ เจ้าคือจ้าง
ของแท้ของแท้ สาวน้อยตกเตียงเนาะ สวรรค์สันฟ้าอะไรพี่น้องเอ้ยความสุขของสหายชาวนา หลังจากเก็บเกี่ยวเขาขึ้นเล่าแล้ว ก็มา ดูดน้องพุ่มน้องเขินเนาะเอาปากเขาละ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  ขึ้นกับผู้มักพี่น้องของแซ่บขึ้นกับผู้มักบ่าวโดสาระเนกับบ่าวต้อยตะละฮะ
สดสด สดสดจากน้อง สดสดจากน้อง
วิ
ของแท้ของแท้
แซ่บ
โอ้วิตามินซีเต็มๆนะพี่น้องเนาะอู้เห็นแล้ว บักพริกผงนะครับแจ่วเกลือกับ ปลาซิวในหนอง ของแซ่บพี่น้องอยู่กับดินกินกับหญ้านะครับกิ้งเกือกลีเรือแบบธรรมชาติเนาะม่วนซื่นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
แห้งนะเขากิน
ไม่ได้พักก็มีอ่ะ
ฮะ
พักกระโดน
ล่าสุดกินกับขี้ต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสูตรดั้งเดิม original ของการกินซอยจุปลาซิวเนาะ บาโดบาโดโซกินจูให้เบิ่งแน่
โอ้ปลาจิ๋วลายเลย อิ่ม
อิ่มเลย
เอาได้บ่
เอาเด้อนี่
เอาหมูเขามาสอนตอนนี้เลยมีหมู
เฮ็ดให้
เออเด้อ
นี่แล้วหมู
โอ้ยคักขนาดเนาะอันน่ะเอาเจ้าเฮ็ดเนาะ
เอา เอาหมูมาสอนเนาะ
ครับ
แต่มันจับ
โอ้ของแท้ของแท้
มันมีน้ำเอาน้ำมาเลยเด้อ
เด็กกันมามือ
น้ำเทคุยหน่อยนะ
เออ
เดี๋ยวมามาดู
อายุแปดสิบหกปีอ่ะเอ้ยจะมาตายไปไสก่อน
เรามันยินน้ำดี
เออ
พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยยังมีเด้เนาะ
เย็นชาละแน่เอ แก้วดิมใครเขาบอกผัก
พี่น้องเอ้ย
ห้ามหาเอ้าป้าใส่เลย
จังเซ่จังเซ่
เออตัวนั้นคักเออ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง สอนมาใหม่ๆแล้วมาล้างใส่ซ้ำ
แอมก็เบิ่งที่แอโอ้บ่นี่
ไปเฝ้ากินก่อน นี่ ปั้นเข้าไป แก้วน้ำไม่สุ่ม
เอา
ผักซี่
อย่าประมาณ
จังเบิง
นี่เดี๋ยวมาต่ำเห็นบอกปากคอต่ำต่ำเอง เอาเอาเอา
สวรรค์บ้านนา บอกเราขาวลงไปพี่น้อง
เอาจอกมาเนี่ยอยู่
คือว่าไม่จอกเว้ย
อันนี้อยู่มองนั่นแหละมองว่างควรใหญ่
แก่ข้าวแก่ข้าว
เอาไหนจับจับผมมัน
จำจำ
โอ้จอกินเราอย่าดึงเบิด
โอ้เริ่มจอกมาก
นะเอาเลย
จูซอยจูพี่น้องเออจังซี่แหละแม่ อยู่ไห้อยู่หน้า บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ซอยจูสดๆกุ้งเต้นปลาเต้นโอ้ยแซ่บกว่ามาเพียแซ่บกว่าพิซซ่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันมันแซ่บกินอยู่ไห้อยู่หน้านี่เนาะเสลิมสลองเอาเข่าขึ้นเหล่าพี่น้องเอ้ย เขาออกพรรษาลาพระเจ้าเอาเข่าขึ้นเหล่าและแต่งงานได้เด้อ พี่น้องครับอืม
มาเด้อมาเด้อนี่เด้อเด้อของแท้ของแท้ของแท้
โอ้ แต่แซ่บแท้พี่น้อง คักหลายคักหลายคักหลาย อยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องโอ้ก็มันแซ่บ บรรยากาศสดๆด้วยน้องแล้วพี่น้อง แต่ไม่มันคักตะละวะ นะครับบ่าวโดกับบ่าวต้อยกำลังสอนมานะครับโค้งนะครับวาสิหมานบอห้วยตั้มมองมาค่านี่ ขึ้นพูดเลย
มาแล้วเอ๊
โอ้ เบาต้อยกับเบาโดเห็นแล้วนะครับ โอ้โห เอาสิได้หลายบอ พี่น้อง
โอ้เท้า
โอ้พวกกลุ่มอยู่กลุ่มกินลูกเมียอยู่เด้ดิ เอาลูกเอาเมียได้แล้วนะนี่เด้อ
ผมเมียให้มาอยู่
นอนอนอ ไปต่อนะครับ ขึ้นไปเลยขึ้นเลย
เบิ่งเอ็ดุบดุบดุบ
อู
ที่บดปลาคอเอาลม้เลย
ไว้ดอกหลวงหลายเยอะแยะโอ้สุดยอดสุดยอด
ฮักคู่มาใส่ไง
ทั้งปลาคอทั้งปิ้งเอามึงเฮ็ด
มีปิงน้ำบ่
มันกระเพาะมันพดดีสนิทสายยะหนา